ทุกคนถือไฟฉายแล้วตามพี่ริต้ามาทางนี้นะคะ เฮ้ยนี่มันยิ่งกว่าล่าท้าผีอีกอะทุกคน เฮ้ยน้องเดินลงไปแล้วเดินขึ้นมา แปลว่าในนี้มีอะไรหรือเปล่าอะเฮ้ย ตัวอะไรอะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย นี่ไม่ใช่คนนี่ ทุกคนพี่ริต้าโดนขังไว้ในตู้นี้ช่วยด้วย ตอนนี้พี่ริต้าเริ่ม เฮ้ย Oh my god เฮ้ย มันขึ้นมาเองอะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอบพิงก่อยบูวันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven อาร์ พี นะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะมารีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่ล่าสุดในรอบล้านปีที่น่าสนใจสุดๆนั่นเองค่ะ เย้ finally finally นะคะ กลับมากันอีกแล้วนะคะ กับคลิปรีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่จะบอกว่า Brook เนี่ยอัปเดตแต่อะไรก็ไม่รู้กันมานะคะล่าสุดเนี่ยมีแต่รถแล้วก็รถแล้วก็ prop อัปเดตใหม่ prop วนไปวนมาเปลี่ยนสี prop เปลี่ยนสีชื่อเปลี่ยนสีนู่นนี่นั่น accessory อะไรที่ไม่จำเป็นพี่ริต้าก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปรีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่นะคะ แต่ finally ในที่สุดนะคะตอนนี้ก็มีสิ่งที่มีประโยชน์อัปเดตใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะนั่นก็คือ อาร์ พี House อัปเดตใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งมันเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อยู่ในหน้าปกเลยนะคะ เรียกว่าหน้าปก map เลยนะคะ เป็นบ้านหลังใหม่นะคะ เพราะเราเบื่อบ้านหลังเก่าแล้ว แต่บ้านหลังใหม่เนี่ยสิมันไม่ใช่บ้านธรรมดานะคะ มันไม่ใช่บ้านเด็กเล่นปกติธรรมดานะคะ แต่เหมือนจะมีบ้านที่เป็นความลับอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ เรียกว่าหลาย ๆ อย่างเลยอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้เราจะเจอความลับอะไรบ้าง เนื่องจากว่าบรูคเนี่ยอัปเดตตอนสองทุ่มยี่สิบนะคะ แต่พี่ลิต้าเนี่ยมาอัดคลิปตอนสองทุ่มครึ่งก็ขอความกรุณานะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ลิต้าพลาดอะไรไปนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ หมายถึงว่าถ้าเกิดพี่ลิต้าไม่รู้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ย น้องๆคอมเมนต์บอกได้ ถ้าน้องรู้อะไรที่พี่ลิต้ายังไม่ได้รีวิวน้องๆคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีใครทำคลิป เพราะฉะนั้นพี่ลิต้าหาดูจากใครไม่ได้แน่นอนนะคะ พี่ลิต้าจะเป็นคนแรกที่ลงคลิปนี้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยเกินไปแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันก่อนว่าวันนี้จะมีอะไรอัปเดตบ้างนะคะ แล้วคนที่โชคดีนะคะ ได้จอยทันนะคะ ได้เข้ามาอัดคลิปแบบนี้กับพี่ลิต้านะคะ ก็มีน้องต้นหอมนะคะ น้องลิน น้องริว น้องมิ้น น้องอิงฟ้า น้องม่านนะคะ น้องตะวัน น้องไอริน น้องแพรวา น้องโทมัส น้องคิด น้องคิตา <laughs> พี่คิตา เฟอร์บี้นะคะ น้องพลอย น้องพีชนะคะ น้องฮักจัง น้องเอิญ น้องน้ำขิง น้องนิดา น้องน้ำมนต์ น้องเอิงเอย น้องไข่มุกนั่นเองค่ะทุกคนแล้วใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมเข้ามาร่วมเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ลิต้าแบบนี้นะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ ไอ จี พี่ลิต้านะคะ ไอ จี ริต้า underscore คิทแคทตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะลองจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปแบบริต้านั่นเองนะคะส่วนใครที่ไม่มี ไอ จี ก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะคะริต้าคิทแคทนะคะช่วยกันกดติดตามให้ถึง หมื่น คนนะคะและพี่ริต้าจะสามารถสร้างกลุ่มครอบครัวคิทแคททาง Facebook Page ได้นั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะตอนนี้มีสิบสี่แล้วนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวน้ำตาลเหลืองขาวดำนั่นเองนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็จะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขียนเลยนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทนะคะในชีวิตจริงด้วยนะคะมีทั้งสีขาวและสีดำเลยนะคะตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์เลยนะคะและที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะคะใครที่อยากได้นะคะบอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปนะคะหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะไปสั่งเสื้อได้เลยนะคะโอเคเพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปดูสิ่งลึกลับอัปเดตใหม่ในเมือง Brookhaven ในวันนี้เลยดีกว่าค่ะไป ได้เวลาสร้างรถนั่งชิลค่ะมาแล้วรถนั่งชิลนี่แน่นอนว่าพี่ริต้าต้องได้นั่งเย้ในที่สุดพี่ริต้าก็ได้นั่งรถนั่งชิลนะคะไปบ้านยี่สิบสี่นะคะเราจะไปดูกันว่าอะไรมันอัปเดตใหม่กันคือมันเขียนตรงหน้าปกนะคะว่าเอ่อ New อาร์ พี House with the Agency Secrets นั่นเองนะคะมันก็คือมีความลับอยู่ในบ้านหลังนี้แหละแล้วก็ All Secrets are in the new อาร์ พี House นะคะแปลว่าความลับเนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่งนะคะเราก็จะไปสำรวจกันว่ามันมีความลับอะไรนะคะเผลอๆเราจะได้มาเล่นซ่อนแอบในนี้ด้วยอู้ โอเคทุกคนนะคะถือรถคงรถเข็นนะคะทุกคนเขาก็ถือกันหมดได้แล้วค่ะยกเว้นพี่ลิต้าโอเคไปเลยค่ะฉันก็แค่ในฝันเธอบอกว่าฉันเป็นน้องชายนี่ <laughs> ไปตีมสีเหลืองมาเลยอ๋อเปลี่ยนสีทุกชั่วโมงหรือเปล่าสีชมพูนะคะตอนนี้เป็นสีชมพูโอเคไปบ้านยี่สิบสี่กันน่ารักแบบน้องชายเธอบอกแล้วไปกันไม่ได้มีการโอ้โหมีการเป็นรถแบบตืดๆนะคะตืดๆนะคะแต่ว่าเสียงในเกมไม่มีพี่ริต้าปิดเสียงไว้หรืออะไรก็ไม่รู้นะคะไม่ได้ปิดเสียงแต่ว่ามันแค่ไม่มีเสียงในเกมลุ้นว่าบ้านจะเป็นยังไงแอบตื่นเต้นมากๆตื่นเต้น พี่ริต้าอัดคลิปแบบ real time มากพออัพพออัปเดตปุ๊บพี่ริต้าอัดคลิปเลยแต่ว่าพี่ริต้าลงคลิปพรุ่งนี้ตอนเช้าอะสิก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคนแรกไหมแต่ว่าพยายามจะเป็นคนแรกแล้วกันนะคะและแน่นอนว่าพี่ริต้าขอเป็นคนสร้างโอเคพี่ริต้าเป็นคนสร้างนะคะนี่ค่ะทุกคนนี่คือสิ่งที่อัปเดตใหม่และมีสีแดงๆแบบนี้แปลว่ารู้เลยว่ามีความลับนะคะแล้วเดี๋ยวพี่ริต้าจะทะลุเข้าไปให้ดูด้วยจะทะลุไปให้ไปดูนะให้ไปให้ไปดูเข้าไปให้ดูนะคะว่าความลับคืออะไรอะเราดูภายนอกกันก่อนนี่ดูโฉมนอกพี่ลิต้าได้สร้างครั้งแรกปกติพี่ลิต้าจะโดนแย่งใช่ไหมคะโอเคหลอนมากจริงทุกคนบ้านหลอนมากบ้านร้างอะทุกคนมันคือบ้านร้างอะเฮ้ยอย่างนี้จะต้องตอนมืดแล้วปะให้มันเข้า feel หน่อยเออไม่เอาแล้วตอนนี้เอาเอาเอาตอนมืดดีกว่ามันจะได้เข้า feel นะคะ ยังนะยังเดี๋ยวเราค่อยมาล่าท้าผีในนี้นะคะพี่ริต้าคิดว่าตรงนี้น่าจะเปิดได้คิดว่ามันน่าจะเปิดได้นะยังไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะคะจะขอดูรอบๆก่อนว่าเป็นยังไงบ้างตัวสภาพภายนอกหลอนมากเลยนะคะดูข้างในกันว่าจะเป็นอะไรไหมแต่ตรงเนี้ยเปิดได้แน่ๆต้องเปิดได้แน่ๆอะเข้าไปดูข้างในกันข้างในเป็นยังไงอุ้ยมีเสียงด้วยอะข้างในมีเสียงด้วยทุกคนบ้านร้างแบบสมจริงเลยอะเอาจริงนะพี่ริต้าว่าคนคนที่เขาสร้างแมปบุ๊กอะเขาเขาเป็น เอฟ ซี พี่ริต้า น้องๆอาจจะมองว่าตลกนะคะแต่ว่ามันคือความจริงเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนพี่ริต้าเพิ่งลงคลิปนะคะเพิ่งลงคลิปใช้ชีวิตสีดำไปเมื่อวานนี้ถ้าลองได้ดูพี่ริต้าจะบอกว่าให้บุ๊กเนี่ยหยุดอัปเดต prop ได้แล้วนะคะแล้วอัปเดตอย่างอื่นที่มีประโยชน์สักทีและพี่ริต้าพูดในคลิปนั้นว่าพี่ริต้าอยากมาล่าท้าผีอีกรอบหนึ่งมีใครอยากให้พี่ริต้ามาล่าท้าผีไหมแล้วก็พูดว่าเราน่าจะมาแข่งตกแต่งแบบสร้างบ้านผีสิงอะไรกันอย่างเงี้ยนะแล้วบุ๊กเขาก็อัปเดตสิ่งนี้มาให้พี่ริต้าเลยเพราะฉะนั้นพี่ริต้าคิดว่าเขาต้องดูคลิปพี่ริต้าอยู่แน่ๆเขาเป็น เอฟ ซี พี่ริต้าพี่ริต้าพูดอะไรของพี่ริต้ากันเนี่ยหนูไม่เข้าใจเลยเราต้องสำรวจทุกจุดนะคะมาแลดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนในทะเลทรายซาฮาราเดินผ่านนี่มีขนลุกอันนี้อันนี้บอกอะไร Do not forget to look in the yard แปลว่าอะไรน่าจะหมายถึงข้างนอกแน่ๆเลยค่ะแบบกดปุ่มแดงแล้วก็ไปข้างนอกอ่ะมันน่าจะเปิดนะคะคิดว่าถ้ากดปุ่มแดงแล้วน่าจะเปิดแต่พี่ริต้าขอสำรวจให้มันแน่ชัดก่อนว่ามันไม่มีอะไรแล้วในนี้นะคะโอเคประมาณนี้นะคะประมาณนี้อ่ะนั้นกดปุ่มแดงกันโอ้โหอะไรอ่ะทุกคนลงมาลงมาเราจะได้เห็นไปพร้อมๆกันค่ะนี่มีซากน้ำอยู่ด้วยนะคะมีซากน้ำแล้วก็ซากไฟฉายสี่สามห้าเก้าเก้าคืออะไรอ่ะวิอะไรเนี่ยแล้วแล้วคือใหญ่มากด้วยนะอะไรวะเนี่ยแล้วเสียงเสียงหลอนมากเลยอ่ะลบพอปออกเหรอคืออะไรอ่ะตอนนี้ยังไม่เข้าใจนะคะเฮ้ยคือไม่รู้จะไปไหนก่อนดีอ่ะเรามาทางนี้กันก่อนทุกคนถือไฟฉายแล้วตามพี่ริต้ามาทางนี้นะคะเฮ้ยนี่มันยิ่งกว่าล่าท้าผีอีกอะทุกคนเฮ้ยน้องเดินลงไปแล้วเดินขึ้นมาแปลว่าในนี้มีอะไรหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยกลัวจะเอ๋มากเลยอะอะไรอะนี่อะไรอะคือลงไปได้อีกเหรอ อันนี้ก็ลงไปได้อีกนะเฮ้ยคือมัน อันนี้ก็ลงได้อีกอะมันน่าจะ อุ้ย มันลงไปได้แบบเยอะเลยอะนะลงลงไปอีกอะไป ลงไปอีก อันนี้ก็เฮ้ย ไฟติดติดดับดับทุกคน โอ้ my god ได้ยินเสียงด้วย มัน เฮ้ยทุกคนดูดูดูความหลอนดินี่จะโอ้เสียง เสียง เขาทำเสียงดีมากเลยค่ะ มีน้ำหยดด้วยหวัดดีโทมัสมันก็ไม่มีอะไรแล้วหรือเปล่าอ่ะ มันก็มันวันตันแค่นี้นะคะ มันมีหลายทางให้ไปอ่ะ ตอนนี้ขึ้นยังไงอ่ะ ขึ้นยังไงก่อนไปเราหาทางขึ้นก่อนไปโทมัสเราขึ้นไปเรื่อยๆก่อนอยู่ตรงนี้ไม่น่าดีแล้วอันนี้คือลงมาใช่ไหมทางที่เรา เอฟ ซี ของเราคือหายไปหมดกันแล้วนะคะอ่ะเรามาดูว่าตรงนี้คืออะไรอันนี้ก็คือมีทางลงไปเหมือนกันอะไรเนี่ย reverse หนึ่งบวกอะไรอะ u เหรอเท่ากับ ซี เอ็ม คืออะไรอะสองบวก x เท่ากับ ซี เอ็ม คืออะไรอะไม่เข้าใจอะโอ้ my god ความลับมันเยอะมากโอ้แล้วนี้คืออะไรอะเฮ้ยน้องๆอยู่ไหนกันอะน้องๆยังไม่โดนกลืนกินใช่ไหมน้องบอกตัวอะไรอะเจอทางลับน้องบอกเฮ้ยแล้วนี่คืออะไรอะ Master Control ไว้เราจะต้องมาหาความลับในนี้อีกนะเพราะว่าตอนนี้บอกตรงว่าพี่ริต้าก็ตันนะคะเพราะว่าไม่รู้ยังไม่เข้าใจแน่ใจว่ามันคืออะไรอะแต่โทมัสบอกเฮ้ยแต่เสียงอะมันหลอนมากเลยอะโทมัสบอกรุมหนูหน่อยค่ะได้โทมัสน่าจะทำอะไรได้นะคะคิดว่าเดี๋ยวโทมัสจะจัดการให้แต่พี่ริต้า ไม่อยากกดอะไรมั่วซั่วไงก็เลยให้โทมัสจัดการดีกว่ามันน่าจะเป็นปุ่มแล้วก็ไปเปิดอะไรตรงอื่นหรือเปล่าอะไรอ่ะ อันนี้คนใช่ไหมใช่คนเหมือนกดอะไรได้ใช่รู้สึกว่าเหมือนกดอะไรได้แต่พี่ริต้าไม่ได้กดอ่ะแล้วนี้อะไรอ่ะลงลงไปไหนอ่ะอุ้ยลงมากอะไรอ่ะทุกคนลงลงลงมาลงมาโทมัสลงมาลงมาเร็วเร็วเร็วลงมาด้วยกันลงมาด้วยกันอะไรเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะคะเฮ้ยทุกคนดูดิอย่างกับโทมัสนี่โทมัสหรือเปล่าเนี่ยว่าโทมัสเข้ามาอยู่ในรูปเฮ้ยอันนี้คือหน้าตาของฆาตกรเหรอเหมือนที่เจอในพิพิธภัณฑ์ใช่อันนี้เหมือนที่เจอในพิพิธภัณฑ์เลยอ่ะน่าจะเป็นรูปด้วยเดียวกันด้วยซ้ำอ่ะแล้วโอ้โหข้างล่างเต็มไปด้วยสีแดงนี่คือเลือดหรืออะไรเนี่ยน่ากลัวสุดๆไปเลยทุกคนห้องนี้คงหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์คืออะไรอ่ะอุ้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอให้คนอื่นเอ้ยเปิดได้เหรอมันกดได้อะพี่ริต้าก็เลยกดแล้วเนี้ยหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวเลขตัวเลขมันปรับเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ มันน่าจะเป็นรหัสลับนะคะแล้วถ้ารู้ไปหรือเปล่าน่ากลัวมากอะไฟดับอะ <laughs> โทมัสบอกว่ากลัวนะคะมันต้องกดตรงนี้ให้ถูกหรือเปล่าเออต้องกดตัวเลขให้ถูกมันต้องกดความเฮ้ย อ๋อเราเปลี่ยนเลขตรงนี้ได้แต่เราไม่รู้รหัสค่ะเดี๋ยวพี่ริต้ารอให้คนอื่นเขาทำคลิปก่อนดีกว่าตรงนี้กดมีมีเลขค่ะเก้าหกเจ็ดหกสี่ เก้าหกเจ็ดหกสี่เฮ้ย เราเราลองปรับเลขให้ตรงไหมเก้าหกเจ็ดหกสี่ทุกคน พร้อมยัง ไป ไม่ใช่ไม่ใช่รหัสนี้เฮ้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นไหมอะไม่มี พี่ริต้ามันมีเลขทั้งหมดสามชั้น มันมีเลขทั้งหมดสามชั้นค่ะ แต่พี่ริต้าไม่รู้ว่าเอาเลขทั้งหมดมาทำอะไรอะพี่ริต้าต้องเอามาบวกกันน้องบอกโอเคแป๊บนึงนะควีนเขาว่าพี่ริต้าถ้าเอามาบวกกันน่ะเลขมันจะเกินนะพี่ริต้าว่ามันน่าจะบวกไม่ได้นะขอถ่ายรูปไว้ก่อนอันนี้คือชั้นล่างเหรอแล้วเราไปดูเลขชั้นอื่นกันแต่อันเนี้ยมันต้องเป็นประตูไปแน่พี่ริต้าอยากว้าวเข้าไปแต่กลัวไม่สนุกถ้าว้าวเข้าไปพี่ริต้าเห็นเลยเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋ออันนี้ก็กลับมาที่เดิมเหรออันนี้คือชั้นแรกสี่สามห้าเก้าเก้า สี่สามห้าเก้าเก้าแป๊บนึงนะแล้วเมื่อกี้พี่ริต้าไปฝั่งนี้ใช่ปะแล้วก็ไปเจอเลขก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรอะ แล้วแล้วแล้วอันเนี้ยคืออะไรพี่ริต้าน่าจะลืมจดเลขด้วยเลขตอนที่ฝั่งแรกที่พี่ริต้าไปมาอันนี้ห้องอะไรก็ไม่รู้อะโอ้ยห้องตรงนี้มีเลขด้วย จด น้องบังหมดเลยอะสภาพมากแปดเก้าห้าสามสี่โอเคพี่ริต้าได้เลขในชั้นนี้แล้ว เฮ้ย ตัวอะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย นี่ไม่ใช่คนนี่เฮ้ยอะไรอะว้าออกมาแล้วเป็นอย่างเงี้ยอะไรอะหลอนอะเจอ โหถ้ามาเล่นซ่อนแอบในนี้นี่คงงงงงเดงงเดน่าดูอะทางนี้ก็มีความลับเหมือนกันเฮ้ยห้องอะไรเนี่ยเจ็ดสี่สามห้าสี่โอ้ my god โอ้ my god นี่มันห้องอะไรกันครับเนี่ยประเด็นคือพี่ลิต้าจะจำไม่ได้ว่าพี่ลิต้าไปตรงไหนมาแล้วบ้างน้องบอกกินข้าวกันทุกคนใช้เวลาไหมเนี่ยเออพี่ลิต้ามาตรงนี้ไปแล้วเราก็ไปตรงนี้มาแล้วเฮ้ยห้องเนี้ยเอออันนี้ลงไปข้างล่างไปไหนอะ อ๋อมันน่าจะทะลุกับไอตรงอันแรกที่พี่ลิต้าไปแน่ๆเลยแน่เลยที่มันจะลงล่างไปเรื่อยๆอะเฮ้ยเจอห้องใหม่อีกแล้วอะรหัสมันเยอะมากเลยทุกคนโอ้ my god ถ้ารหัสจะเยอะขนาดนี้พี่ริต้าจะทำอะไรได้เนี่ยนี่เราจะค้นพบห้องใหม่เรื่อยๆเลยเหรอคะเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยอะไรอ่ะเอ้ย enter เท่ากับสี่นี่มันยิ่งกว่าสมการอะไรอีกนะคะเนี่ย enter เท่ากับสี่ enter สี่ครั้งหรือเปล่าโอ้โหทุกคน enter สี่เฮ้ยหรือว่าเราต้องเข้าไปในนี้เหรอเฮ้ยเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้เข้าไปในตู้นี้ทุกคนพี่ริต้าโดนขังไว้ในตู้นี้ช่วยด้วยตอนนี้เราเข้าไปในตู้สี่คนแล้วแต่ยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะออกมาเถอะร้อนก็ยังไม่รู้อยู่ดีเหมือนเดิมว่ามันคืออะไรอ่ะเดินมาเจอเองนะคะเนี่ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะสมการอีกแล้วนะพี่ลิต้าแก้สมการได้แต่ว่าไม่รู้จะแก้ไปทำไมเฮ้ยนี่อ๋อนี่นี่ของตัวน้องเนาะหลอนหลอนมากมาเด็กๆตามมาอุ้ยอุ้ยมืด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 ลงมาลงมาลงมาตามมาเรื่อยๆตอนนี้พี่ลิต้าเริ่มเฮ้ย oh my god เฮ้ยมันขึ้นมาเองอะ oh my god ทุกคนนี่มันอะไรเนี่ยแล้วมีทางให้ไปต่อด้วยนะความลับคือความลับเยอะมากอะเฮ้ยอ๋อกดแล้วหลุมมันจะเปลี่ยนสีเหรอพี่ลิต้าไม่รู้ว่าเราทำไปทำไมนะคะน้องบอกมันมีเสียงอะอันนี้มันคือรหัสเหมือนเดิมเลยทุกคนที่เราก็ยังไม่รู้มันคือรหัสอะไรอะเฮ้ยน้องวางสปอตไลท์กันทั่วเลยมันจะไม่เห็นนะดิมันจะไม่เห็นอะไรเลยแล้วพี่ลิต้ามาจากทางไหนเนี่ยลืมแล้วลงมาจากตรงนี้โอเคเราต้องเลือกแล้วขวาหรือซ้ายดีอะไปซ้ายอ้าวซ้ายเจอน้องๆแล้วแล้วแล้วมีอะไรอะขวาก็น่าจะไม่มีอะไรเหมือนกันคิดว่าไม่รู้ว่ายังมีความลับที่เรายังไม่ไม่ไม่ไปเจออีกไหมนะคะขวามาจากทางลงน้องเพิ่งลงมาน่าจะไม่ไม่มีอะไรเหมือนกันเราออกจากตรงนี้เถอะแล้วก็มีตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไปอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเหมือนจะเริ่มหลงแล้วอันนี้คือสปอตไลท์ <laughs> ตายแล้วคือยังไงเนี่ยโอเคพยายามเคลื่อนไปให้ได้สูงที่สุดละกันตอนนี้เหมือนจะเริ่มหลงแล้วแล้วใครมาวางเตียงอะไรไว้ตรงนี้เนี่ยแปดเก้าห้าสามสี่พี่ริต้าเคยได้เลขตรงนี้หรือยังอ๋อนี่มันห้องนี้นี่แล้วพี่ริต้าเข้ามาในห้องนี้ได้ไงเนี่ยได้ตัวเลขตัวเลขมานี้ตรงนี้มาแล้วนะคะแต่ว่าเข้ามาในห้องนี้ได้ไงไม่รู้แล้วจะออกไปยังไงอะโอ้ my god เราไปไปจุดเริ่มต้นดีไหมพี่ริต้ามาอยู่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมละเราไปตรงไหนมาแล้วบ้างนะเราไปห้องซ้ายไปแล้วห้องขวาไปแล้วอันนี้ก็น่าจะไปมาแล้วนะใช่ปะตอนนั้นเราไปอันนี้มานี่อืมเราไปอันนี้มาคิดว่าเนี่ยไปอันนี้มาห้องมีคนต้องมีคนเอาสมุดสีแดงมาห้องพวกนั้นเรานะก็เราก็น่าจะไปมาหมดแล้วด้วยอะแต่ฝั่งเนี้ยพี่ริต้าไม่แน่ใจเพราะมันมีแยกซ้ายแยกขวาอะไรเยอะนะคะมันมันมีแยกเยอะแล้วพี่ริต้ายังไม่ได้สำรวจถ้าจำไม่ผิดพี่ริต้าเดินซ้ายตลอดตอนแรกที่พี่ริต้ามาฝั่งเนี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องเดินขวาบ้างแล้วลงมาจากตรงนี้แล้วเลี้ยวขวาไม่เจออะไรทางตันประเทศไทยน้ำตาจะไหลมันเหมือนไปเขาวงกตเลยทุกคนพี่ริต้าก็พยายามลงเรื่อยๆน่าจะไปเจอจุดเดิมคงน้องบอกว่ากดแล้วอะไรขึ้นมาเต็มเลยโทมัสอยู่ไหนอะโทมัสอยู่ไหน Help I need help โทมัสอยู่ไหนตอนนี้พี่ริต้าหลงแล้วอะบอกเลยถ้ามาเล่นซ่อนแอบในนี้พี่ริต้าหาไม่เจอแล้วขนลุกด้วยโอเคพี่ริต้าเจอแล้วน้องบอกห้องกลางเลยค่ะโอเคห้องกลางเดี๋ยวพี่ริต้าไปเจอจุดนัดพบกำลังขึ้นไป รอก่อนนะตายแล้วขึ้นไม่ได้หรอแต่ทางลงอะไม่เจอคนเลยอะนี่ไงกลับมาได้แล้วอันนี้คือห้องกลางอ๋อกดแล้วมีอะไรขึ้นมาเพียบเลยนะคะอะไรอะห้องนี้เราเคยไปมาแล้วนี่ห้องนี้เราไปมาหรือยังเหมือนห้องทดลองอ๋อห้องทดลองเคยแล้วเนี่ยในในตู้เราไปมาสี่อันแล้วแล้วไงต่อห้องนี้ห้องนี้ก็เคยไปมาแล้วมันน่าจะเปิดเผยความลับทั้งหมดอ๋ออันนี้น่าจะเป็นปุ่มเปิดเผยความลับทั้งหมดที่เราที่เราจะเจออันนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือยังอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วห้องนี้เห็นแล้วคุณคุณห้องนี้เจอแล้วอันนี้เป็นหลุมตรงกลางเจอแล้วค่ะอันนี้ก็คือตรงนี้ที่เราอยู่เพราะฉะนั้นเราเจอครบทุกห้องแล้วเย้ โอ้แต่สีเหลืองคืออะไรนั่นดิพี่ลิต้าสงสัยขอขึ้นไปข้างบนแต่มีจุดที่พี่ลิต้าสงสัยอ๋อนี่คือปุ่มปิดเปิดสงสัยแม้กระทั่งปิดปุ่มปิดเปิดอืมพี่ลิต้าสงสัยนอกบ้านทำไมพี่ลิต้ามีความรู้สึกว่าตรงนี้มันน่าจะเปิดได้อะแต่มันเปิดไม่ได้อะรู้สึกว่าข้างนอกมันต้องมีอะไรมากกว่านี้เฮ้ย โอ้ my god เจอสมุดแดงคำถามคือเราจะเอาสมุดแดงไปไหนอะก็ว่ามันต้องมีอะไรอะแต่เอาไปไหนอะนั่นดิลองลงไปดูข้างล่างไหมมันอาจจะมีความคืบหน้าใหม่มาแล้วก็ได้นะคะพี่ริต้าก็ว่าว่าข้างบนมันต้องมีอะไรมากกว่านี้มันมันจะมาเป็นพ็อปเฉยๆไม่ได้อะอะลงไปกันไม่มีเอาสมุดแดงไปทำอะไรอะเอออยากรู้อะมันก็คือคำตอบที่ยังหาไม่ได้ว่าสมุดแดงจะเอามาทำอะไรมันต้องมี something ที่เราไม่รู้อะค่ะพี่ริต้าว่ารอรอคนทำคลิปอะแล้วเดี๋ยวเรามาเรามาปฏิบัติตามคลิปคลิปของใครสักคนที่เป็นผู้นำกันมันจะต้องเป็นคนไขความลับเรื่องเนี้ยมันมีสมกงสมการพี่ริต้าว่ามันน่าจะเกินความสามารถของเรา มันน่าจะไม่ง่ายแล้วนะคะ นี่ไงเจอผีแล้วทำไงส่งสมุดให้เขาดิเออจังหวะนี้ส่งสมุดให้เขาใช่ไหมไม่ใช่เจอผีแล้วทำไงดีเอ้าเขาหนีเขาเขาหนีเราไปอีกแล้วอะโอ้ยสมุดแดงมาอยู่ตรงนี้อ๋อสมุดแดงเพียบเลยอะมาจากไหนอะคือน้องวางกันเองเหรออ๋ออันนี้สมุดอื่นสภาพน้องเอาสมุดอื่นมาวางสภาพมากไอเราก็คิดว่ามีอะไร Master Control โอ้ยมันเงื่อนงำมันเยอะไปหมดเลยค่ะทุกคนเจอสมุดแดงแล้วคือน้องเนี่ยแหละวางสมุดกันเอานะคะอ๋อห้องนี้เราเคยมาแล้วเออพี่ริต้าว่าสมุดแดงต้องเกี่ยวกับห้องกับห้องนี้เกี่ยวข้องกับห้องนี้ชัวร์ๆเลย โอ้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 อะไรเนี่ยแล้วทำไมเราว้ามาเนี่ยเป็นเหมือนกันไหมเป็นเหมือนกันไหมคะเฮ้ยเมื่อกี้เป็นเหมือนกันไหมทุกคนเมื่อกี้เราโดนเผาไหม้ไปพร้อมๆกันเหมือนกันไหม เฮ้ย เนี่ยเราโดนเผาไหม้อีกแล้วอะทุกคนเฮ้ยมันมันเกิดจากอะไรอะอันนี้อยากรู้ตอนแรกยังไม่เป็นเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย I can offer you everything in this world of you โอ้ยพี่ลิต้าขออ่านประโยคนั้นก่อนมันมีให้อ่านอยู่ขออ่านก่อนคืออะไรอะพี่ลิต้ายังไม่เข้าใจนะคะรหัสอะไรมันไม่ใช่แป๊บนึง I can offer you everything in this world อีกแล้วโดนคำสาปล้างล้างไปอีกแล้วเนี่ยอีกเฮ้ยเฮ้ยแต่พี่ลิต้าไม่เป็นไรเว้ยคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรคนที่นั่งไม่เป็นไรค่ะคนที่ยืนอ่ะเป็นเฮ้ยพี่ลิต้าอะไรอยากรู้ว่าเอาสมุดมาทำอะไรอยากรู้จริงๆเลยเฮ้ยเอาจริงนะตัวเนี้ยต้องมีอะไรหรือมีปุ่มอะไรแน่ๆเลยว่ะ เอาจริงเลยทุกคนมันต้องมีปุ่มอะไรแน่ๆเลยอ่ะพี่ลิต้าพี่ลิต้าสงสัยอ่ะพี่ลิต้าว่าได้เวลาแล้วแหละ โอ้บินดู บินดู เฮ้ย อันนี้มันกระพริบอะน้องคนนี้มา แล้วอันนี้มันก็กระพริบ จริงๆความลับมันงงๆ <laughs> หรือจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรแล้วหรือเปล่าทุกคน มันแลดูพลวงๆ เอาเป็นว่าความลับนี้น่าสนใจมาก แต่ว่าเรายังแกะหาไขหาคำตอบไม่ได้นะคะ แต่ว่าพี่ริต้าเชื่อว่าต้องมีคนทำได้ แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาไขความลับนี้กันละกัน เพราะว่ามันเป็นความลับที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่มากนะคะ มันน่าจะเหนือความสามารถของพวกเรา เพราะฉะนั้นพี่ริต้าหวังว่าจะมีคนที่จะสามารถไขความลับนี้ได้ และเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สุดท้ายแล้วอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่าอืมพี่ริต้าทะลุดูรู้สึกว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ อะไรอ่ะอ๋อเตียง มีคนออกมาด้วยเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้น่าจะความลับอันสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยบล็อกเนี้ยเฮ้ยอันนั้นก็มีชัวร์ทุกคน น้องเนี่ยสร้างบ้านสองหลังติดกันของบ้านพี่ริต้าหลังยี่สิบสี่และอันนี้บ้านข้างๆแล้วข้างล่างมีกล่องอันนี้อยู่ค่ะแปลว่ามันต้องกดอะไรสักอย่างทำภารกิจปุ๊บเพื่อที่จะได้เข้ามาในกล่องนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ยังเข้าไม่ได้มันพลวงเลยอะตอนนี้มันพลวงมันไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเขากันกันกันคนแบบเราไงมันต้องมีอะไรในนี้แน่ๆเลยอะโอ้น่าตื่นเต้นน่าสนใจมากๆโอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมารีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่ล่าสุดในวันนี้นะคะบอกเลยว่างง <laughs> ยัง เราเจออะไรมากมายแหละแต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เราไม่เจอนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงกดแล้วมันก็ยังไม่มีอะไรนะคะเพราะฉะนั้น พี่ริต้าว่าไอไอไอสมุดเล่มนั้นนะมันต้องมีอะไร แล้วมันยังมีไอพวกสมการหลายหลายหลายช่วงเลยอะที่แบบเราไม่รู้อะแล้วก็มีการตัวเลขด้วยที่เราจะต้องกดให้ตรงเพราะฉะนั้นอาจจะมีคลิปหน้านะคะน่าจะมีคลิปหน้าหรือว่าถ้าเกิดใครอะรู้วิธีการเข้าไปหาความลับแบบทั้งหมดอะน้องส่งคลิปตัวอย่างมาก็ได้นะคะว่าว่ามันต้องทำยังไงหรือว่าพิมพ์อธิบายอย่างละเอียดใต้คอมเมนต์นี้ด้วยพี่ลิต้าโคตรอยากรู้ความลับนี้เลยจริงๆทุกคนเพราะว่าดูแล้วมันน่าสนใจจริงๆอ่ะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe แล้วก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ลิต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัว KitKat นะคะตรงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี พี่ลิต้าที่เขียนคำว่าครอบครัว KitKat น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมเลยเลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซอร์วีไว้อาคลิปแบบพี่ลิต้านั่นเองนะคะส่วนใครที่ไม่มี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 ใครที่ไม่มี ไอ จี นะคะก็ฝาก Facebook Page พี่ลิต้าด้วยนะคะ Rita Kitcat นะคะก็ติดตามให้ถึง หนึ่งหมื่น คนแล้วพี่ลิต้าจะสามารถสร้างกลุ่มครอบครัว KitKat ทาง Facebook Page ได้นั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อ Rita Kitcat นะคะในเกม Roblox ด้วยนะคะมีสิบสี่แล้วนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวดำน้ำตาลเหลืองนั่นเองนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขาเขียน channel เลยนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะฝากเสื้อ Rita Kitcat ในชีวิตจริงด้วยนะคะมีทั้งสีขาวและสีดำตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และที่สำคัญทุกออเดอร์นะคะจะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะคะแล้วใครที่อยากได้นะคะบอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ แอดลิต้าแอดริต้าคิทแคทช็อปนะคะหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายความลับเยอะจัดโอ้ my god